ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาดำนานะคะพี่น้องโอ้ยดำนากา60 มัด จะได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้องเอ้ยผักกะโตวาเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย ผักกะโตวา รู้จักผักกะโตวาไหมพี่น้อง ที่บ้านเรียกผักกะโตวาไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกผักอะไร ค่ะ ดำนานะคะ วันนี้ดำนาไม่ได้เข้าบ้านเพื่อนเลย เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆ นี่ดำนาค่ะดำนา ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ หว่านแล้วข้าวมันน้ำมาท่วม ทำนาหว่านค่ะ แต่ หว่านแล้วน้ำมันท่วม ข้าวมันตายหมดเราเลยได้ดำใหม่ เนี่ยนี่ก็ของเจ๊ตุ่มนะคะ นี่ก็มีแต่หญ้านะคะ ข้าวงอกมาดี อันนี้ก็ของเจ๊ตุ่มนะคะ พี่น้อง เป็นน้ำขาวๆงี้ เราต้องหาก้ามาดำเลยนะคะ พี่น้องเนี่ย ก้าก็หายากอีกพี่น้องเอ้ยลำบาก ปีนี้ลำบาก เพราะหว่านแล้วฝนมันมาชุกเหลือเกิน ค่ะนาดำ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ